สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาไปชมแมคโครครับได้ไรเนี่ยไอ้หนู อาเติ้ล ได้ไร เฮ้ยมะพร้าวเหรอ นี่ครับ เป็นการขุดลอก ของบ่อนะครับ บ่อดินตัวนี้ จอดได้ไร สมโอ
มาดูเอาอ่ะ
ฮะ
มาดูเอาอ่ะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยดู เอ้ย มองแล้วมองแล้ว
วันนี้แมคโครครับ สีเขียว
ฟ้า
สีฟ้าเหรอโอ้สีเขียว จัดไปครับวันนี้ หนักๆ ขุดบ่อ พาลูกมาดูครับ เจ้าตัวน้อยเลาะ bye bye หน่อย bye bye ท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ชมรถแมคโครกันต่อครับวันนี้ ก็ยามเย็นครับวันนี้เวลาประมาณเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับโดยประมาณ ก็ถือว่ายังมีแสงสว่างอยู่นะครับสักครู่ก็จะมืดมิด บดบัง พระอาทิตย์ก็ ค่ำนะครับ ตอนนี้รถแมคโครกำลังขุด วันแรกนะครับวันนี้ ก็จากพื้นที่แล้วก็ เพิ่งจะมาวันนี้วันแรกเมื่อสักครู่นะครับโอเคครับขุดทั้งคืนได้ครับเพราะว่ามีแสงสว่างของ พลังงาน รถนะครับ พลังงานไฟฟ้าก็ในตัวรถแมคโครก็มีรถดัมก็มีนะครับ ตอนนี้ ชมกันไปครับวันนี้ โอเค รถดัมลายคิตตี้สวยงามมากครับ โอ้ ตักเต็มเต็มเลยครับแมคโครคันนี้ โอ้ควัน เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าครับ นี่ครับด้านหน้า ขุดบ่อครับขุดบ่อลอกให้มัน ลึกนะครับลึกขึ้นกว่าเดิม แล้วก็นำหน้าดินไปเทบริเวณนี้ครับ เพื่อให้สูงแล้วก็จะเป็นที่พักอาศัย ต่อไปนะครับผม นี่ นี่ก็ โอเคเต็มแล้วครับรถแมคโคร ให้สัญญาณรถดำขยับแล้วครับตอนนี้ ขยับไปแล้วโอ้โห แรงมากๆเลยครับรถคันต่อไปรอเรียงคิวได้เลยครับตอนนี้ รอคิวมาแล้ว โอเค ดูวิธีการถอยเทียบนะครับ ขยับเลี้ยวออกไปเพื่อที่จะถอย เข้า ขนดินกันต่อนะครับ ตอนนี้จะเริ่มขุดหน้าดินก่อนนะครับ หน้าดินเพื่อที่จะเอาดินไปถม ด้านบนทางนู้นนะครับทางนู้น เดี๋ยวซูมให้เห็น ทางนู้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาชมกันต่อนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแซมซาย Channel ครับ